สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกันเช่นเคยครับกับรายการวันนี้ประเทศไทยจัดโดยองค์กรพิทักษ์ความเป็นธรรม พบกับผมครับไชยนิรันดร์ พยอมแย้มประธานองค์กรพิทักษ์ความเป็นธรรมและคุณโรจนศักดิ แสงธศิริวิไลเลขาธิการองค์กรพิทักษ์ความเป็นธรรมนะครับวันนี้ผมมาพูดคุยกันในประเด็นปัญหาซื้อบ้านโครงการทรุดและก็แตกร้าวนะครับซึ่งปัจจุบันนี้เราจะพบข่าวสารมากมายนะครับที่ได้รับการร้องเรียนว่าซื้อบ้านจัดสรรไปแล้วมีปัญหาเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันในรายการครับสวัสดีครับอาจารย์โรจน์ครับ
ครับสวัสดีครับผมครับสวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ทางองค์กรพิทักษ์ความเป็นธรรมเรา
ครับ
ให้ความสนใจนะครับโดยเฉพาะเรื่องของการ
ใช่ครับ
ซื้อบ้านแล้วไม่ได้ดั่งใจ
ใช่ฮะ
หลายๆคนเนี่ยทุกวันนี้คุณชัยรันนะบ้านราคาแพงนะ
ใช่ครับบ้านแพงมากและที่สำคัญเนี่ยมันจะต้องเป็นการเก็บเงินที่บอกได้เลยว่าสุดแสนที่จะฮะหรือโหดแล้วนะเหนื่อยแล้วนะกับการเก็บเงินผ่อนบ้าน
ใช่
นะครับแต่พอซื้อบ้านไปแล้วเป็นไงฮะ
ไม่ได้ดั่งใจ
ใช่ไม่ได้ดั่งใจหลายอย่างนะฮะตอนนี้ล่าสุดก็มีโครงการหมู่บ้านจัดสรรหนึ่งซึ่งขออนุญาตไม่เอ่ยนามซึ่งเป็นบริษัทใหญ่มากระดับมหาชน
ครับผม ครับผม ครับ
ใช่ไหมฮะ สร้างบ้านไปผู้เข้าอยู่อาศัยเพียงไม่นานเป็นยังไงบ้างฮะ
สุด
ทรุดร้าว
ทีนี้มันเราก็มองว่าปัญหาที่สุดส่วนใหญ่คุณชัยรัน
ครับ
คือจริงๆการซื้อบ้านเนี่ยหลักของจริงๆจากผมเองเนี่ยเมื่อก่อนทำธุรกิจอยู่แล้วเรื่องการก่อสร้างเนี่ย
ครับ
คือเราต้องมองเหตุผลเนี่ยคือโครงการใหม่ๆเดี๋ยวนี้ขึ้นทางแถบชานเมือง
ครับ
และเป็นที่ดินใหม่ อันที่หนึ่งก็คือการทำโครงการบ้านเดี๋ยวนี้เนี่ยนะต้องยอมรับว่าเป็นบ้านลักษณะคล้ายน็อกดาวน์
ครับ
นะครับประกอบ 3-4 เดือนก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว
อืม ครับ
แต่เมื่อก่อนเนี่ยบ้านเองเนี่ยเราต้องมามองถึงโครงสร้างก่อนถูกไหมต้องมีคานมีเข็มถูกไหมต้องมีปูนโบกถูกไหมมีอิฐก่อเดี๋ยวนี้ไม่ต้องเดี๋ยวนี้ทุกอย่างเป็นลักษณะคล้ายๆจิ๊กซอว์
ครับ
นะฮะสำเร็จรูปเลย
ก็คือที่ถ้าศัพท์ทางเทคนิคของการก่อสร้างก็เรียก prefab นะครับก็คือมีการหล่อจากข้างนอกแล้วก็มาปะแล้วก็ออกแล้วก็เชื่อมกัน
ใช่ ใช่ ถูกต้อง ใช่
จริงๆการก่อสร้างเนี่ยโดยหลักแล้วในบ้านหนึ่งหลังเนี่ยนะในโครงการหนึ่งโครงการเนี่ยจะต้องบอกว่าแบ่งจริงๆอ่ะเป็น3ระยะ
ครับผม
นะครับ3ระยะระยะแรกเนี่ยในช่วงแรกนี่ก็คือการถมที่
ช่วง งานถูกต้อง
นะฮะระยะที่2คือการก่อสร้าง
ครับผม
ระยะที่3คือการตกแต่ง
ครับผม
นะครับซึ่งเมื่อก่อนการสร้างบ้านหนึ่งหลังเนี่ยจะใช้ระยะเวลาในการก่อสร้างเนี่ยประมาณเกือบ2ปี
อ่า
โดยประมาณนะเมื่อก่อน
โดยประมาณใช่ใช่
นะครับประมาณ2ปี
เฉพาะเรื่องของการถมที่เนี่ย
ใช่
เรื่องใหญ่ผมกำลังจะพูดกัน
ฮะแต่ปัจจุบันเนี่ยนะฮะผมบอกได้เลยว่า1โครงการเกิดขึ้นแล้วเนี่ยจะใช้เวลาไม่เกิน1ปีเท่านั้นเองในการทำโครงการให้เสร็จ
อ่า ถูกต้องนั่นคือปิดโครงการ
ใช่ครับ
ถูกไหมฮะขายนี่ส่วนใหญ่ปั๊บเดียวแล้วก็ปิดโครงการแต่ผลที่ตามมาคุณใช้รัน
ครับ
อย่างนี้ขอย้อนกลับไปนิดนึงเรื่องสามระยะดีกว่า
ครับ
ว่าไอ้ที่บ้านที่มันทรุดแตกร้าวหนึ่งอันดับแรกเรื่องการถมที่เนี่ยนี่เรื่องใหญ่
ครับ
นะฮะปัจจุบันเนี่ย บางโครงการถมที่ก็จริงนะฮะแต่ การไม่อัดเสาเข็มในที่ที่กำลังจะก่อสร้าง
ผมขออนุญาตอย่างนี้เลยได้ไหมอาจารย์โรจน์ไหนๆเราคุยกันเรื่องนี้แล้วเนี่ยเราให้ความรู้กับท่านผู้ชมเลยว่าการถมที่เนี่ยถ้าเกิดเราจะซื้อหมู่บ้านจัดสรรและเห็นเขาขึ้นใช่ไหมฮะถ้าเราไปเริ่มดูตั้งแต่การถมที่เราจะบอกได้เลยว่ามีความมั่นคงขนาดไหนถามว่าทำไมอันดับแรกการถมที่เนี่ยนะฮะสังเกตที่ดินที่ทำบ้านจัดสรรปัจจุบันเนี่ย
เช่น ครับผม อ่า ใช่ ถูกต้อง ครับ
จะ ดั้งเดิมเนี่ยจะต้องเป็นทุ่งนาหรือว่าเป็นที่ดินรกร้างว่างเปล่าก็จะมีต้นหญ้า
ถูกต้อง ใช่ อ่า
ต้องดูครับว่ามีการถอนหรือรื้อต้นหญ้าออกจากโครงการหรือเปล่า
อ่า
นะฮะถ้าเป็นโครงการที่มีมาตรฐานเขาจะรื้อหญ้าออก นะฮะ
พูดง่ายๆไถก่อนแล้วก็มาถม
ไถ แล้วก็ถมนะฮะตอนไถแล้วถมถามว่าทำไมต้องไถหญ้าเนี่ยพอถึงเวลาและระยะเวลาระยะหนึ่งปุ๊บบางทีอาจจะเป็นหญ้ากองสักเกือบฟุตแต่อนาคตพอใช้ไปใช้มาหญ้ามันถูกหมักหมมมันจะกลายเป็นซาก
ใช่ ใช่
มันก็จะยุบลง
ก็นี่แหละเพราะปัญหาเนี่ยพอปุ๊บพอถมที่ปุ๊บก็ลงเข็มเลย
ครับ ก่อนลงเข็มต้องคุยเรื่องนี้อีกอาจารย์ไหนๆตอนนี้รูปที่หน้าจอนะฮะ
<laughs> อ่าฉะนั้น อ่า
นี่คือการถมดินการถมดินเราต้องดูครับว่ามีการโยงดินหรือเปล่า
อ่าฮะ
การโยงดินเนี่ยเราจะเจอผู้รับเหมาถ้าเป็นผู้รับเหมาที่มีจรรยาบรรณเนี่ยเขาจะเอาดินใหม่มาแล้วเขาถมลงไปเลย
อ่า
นะฮะแล้วก็ปั้นดินให้แน่น
ครับผม
นะครับแต่ถ้าเป็นผู้รับเหมาที่ไม่มีจรรยาบรรณอาจารย์โรจน์รู้ไหมเขาทำไง เขาเอาดินที่อยู่ในที่ดินเก่าเนี่ยขุดขึ้นมาเพื่อให้มันฟู
ตักกันแหละ มาโปะ
เพื่อให้มันฟูถามว่าทำไม มันอาจจะฟูขึ้นมาแค่10เซนเท่านั้นเองแต่อาจารย์รู้ไหมครับว่า10เซนกับที่ดิน1ไร่
<laughs> ถูกต้อง
มูลค่าเนี่ยกี่หมื่นบาท ผู้รับเหมาต่างๆก็เลยถึงต้องโยงดินขึ้นมา
ก็ มันอยู่ที่งานที่ว่าตัดทรัพย์ออกมาว่ารับเท่าไหร่
ครับ
ถูกไหมเพราะตรงนี้มันก็เป็นปัญหาที่ตามมาก็อย่างที่บอกว่าเรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่องที่เองผู้ซื้อเองเนี่ยบางครั้งไม่ได้มีโอกาสไปเลย
ครับ ใช่ใช่
เพราะโครงการส่วนใหญ่แล้วการซื้อบ้านไปซื้อที่ ในโครงการในงาน
ส่วนมากจะไปซื้อในงานบางคนยังไม่เคยเห็นที่ทำเลเลย
ถูกต้อง ดูใบโบรชัวร์ ครับ
อาจารย์โรจน์รู้ไหมครับว่าระยะเวลาแค่10ปี
ครับผม
นะครับอย่างบ้านเก่าของผมเนี่ยของคุณแม่เนี่ยอยู่ที่พุทธมณฑลสายหนึ่งเป็นหมู่บ้านดังติดท็อป 10 สมัยก่อน
ครับ
นะครับตอนนั้นอยู่กันเนี่ยพอผ่านไป10ปีอาจารย์โรจน์รู้ไหมครับว่าบันไดหายไป1ขั้น
อืม
บันได1ขั้นเนี่ยประมาณ25เซน เห็นไหมฮะ
มันทรุดลง
ทรุดลงฮะที่ดินหายไปฮะนะครับเราสังเกตนะครับไม่ว่าจะเป็นที่ไหนนะปัจจุบันเนี่ยลองไปที่หน้าตึกแถวนะครับหรือตรงไหนก็ได้ลองดูดิครับมันจะต้องมีเขาเรียกอะไรมันจะต้องมีแกลบที่ปูนแตกร้าวแล้วก็ทรุดลงไป
คุณชัยรันฮะ
ครับ
คุณบอกอาจารย์รู้ไหมฮะไม่ต้องมองไกลบ้านผมเองครับ
เป็นไงฮะ
ขนาดอยู่มา13 ปีเนี่ย
ครับ
ดินมันสไลด์อ่ะ
เป็นยังไงฮะทุกวันนี้
ทุกวันนี้กำลังปัญหาอยู่ก็คือดินมันลงใต้คาน
ครับ
ถูกไหมฮะเนื่องจากว่าบ้านมันถูกยกขึ้นมานะเมื่อก่อนเนี่ยอย่างเงี้ยจะไปแล้วเนี่ยมันไหลลงไปข้างล่างจนจะเป็นช่องให้หมาเข้าไปได้
ครับ <laughs> อันนี้เกิดจากโครงสร้างหรือแบบที่เขาดีไซน์นี่คือเขาต้องการประหยัดดินผมพูดคำนี้เลยเขาต้องการประหยัดดินเขาไม่มีการถมดินในคานแบบสมัยก่อน
นะครับ ถูกต้องใช่
นะฮะจะเป็นคานลอยพอคานลอยปุ๊บเนี่ยพอดินทรุด
ปุ๊บ มันไหลไป
ไหลลงไปในบ้าน
เลย ซึ่งมันจะไม่มีเต็มอันที่หนึ่งปัญหาที่ตามมาเนี่ยอย่างนี้ฮะแต่ผมรู้เยอะกว่านี้นะ
ครับ อันนี้ อย่างในภาพตอนนี้
เชิญ
ที่หน้าจอเนี่ยเกิดจากอะไรรู้ไหมฮะเกิดจากผู้รับเหมาไม่ได้ทำจอยต่อระหว่างตัวบ้านกับพื้นนอกบ้านถ้าผู้รับเหมาดีๆเนี่ยนะฮะเขาจะทำจอยต่อก็คือพอตัวบ้านเสร็จแล้วเขาจะมีระยะเว้นนะครับประมาณ1เซนบางโครงการใช้โฟมวางเลยฮะนะฮะโฟมสีขาวๆวางแบบบางไม่คือวางอย่างนี้อาจารย์โรจน์วางเพื่อทำระยะถึงเวลามันทรุดเนี่ยมันทรุดเฉพาะลานจอดรถ
ครับผม ไม่อยู่ รู้เข้าใจ
นะฮะแต่ตัวบ้านยังอยู่ถ้าเกิดตัวบ้านดี
เนี่ยดูจากรูปมัน
อย่างนี้เนี่ยคืออย่างที่ผมบอกไม่ได้มีการจอยไง
อ่า อันนี้คัน ถูกต้อง
พอไม่ได้มีการจอยระหว่างตัวบ้านกับแผ่นพื้นปูนหน้าลานจอดรถเวลามันทรุดมันดึงหมดอย่างอันนี้นะฮะผมกล้าพูดได้เลยว่าอันนี้คือลานจอดรถและหน้าบ้านที่มีระหว่างตัวบ้านอันนี้คือน่าจะเป็นทาวน์เฮาส์
ถูกต้อง
นะครับแล้วก็รั้วด้านข้างของบ้านเนี่ยมันติดกัน
ยึดติดกัน
พอเวลามันสูงลงไปปุ๊บมันดึงฮะ
ใช่มันดึง
ใช่ไหมฮะ
คือมีผลเหมือนกันเนี่ยของผมคล้ายคล้ายขนาดนี้เลยฮะ
อันนี้เป็นโครงการที่เกิดขึ้นไม่นานนะฮะดูจากแบบบ้านแล้วดูจากกระเบื้องนะครับ เห็นไหมฮะหายไปเลยเกือบ
จากรูปเนี่ยฮะท่านผู้ชมนั่นคือสะท้อนให้เห็นได้ว่าเนี่ยคือการยกบ้านแล้วเสร็จข้างพื้นมันดินก็ไหลคุณทำยังไงก็แก้ไม่ได้หรอกอันนี้เสร็จแล้วตามมาคือตามมาที่แต่สิ่งที่ตามมาคือกำแพงรั้ว
ครับ อ่าฮะ ครับ
ตอนนี้ผมเป็นอยู่นะกำแพงรั้ว
อย่างนี้ดีนะฮะบันไดยังไม่ทรุดแต่พื้นลานจอดรถทรุด
นะครับ ไปซะแล้ว
อันนี้ยังดีระดับหนึ่ง
นี่รอบบ้านอย่างนี้เลยฮะนี่แหละเนี่ยเพราะมันดินมันไหลลง
อันนี้นอกบ้าน
ใต้ถุนบ้าน
อาจารย์รู้ว่าผมเคยได้รับเรื่องร้องเรียนนะฮะตอนนั้นเนี่ยตอนที่เป็นกรรมาธิการเนี่ยแล้วไปดูมีบางโครงการข้างหลังบ้านเนี่ยเป็นบ่อน้ำ
ครับ โอ้นั่นยิ่งตัวดีเลย
<laughs> แล้วถึงเวลาเนี่ยนะฮะรั้วก็ไปด้วยกับบ่อน้ำ
ถูกต้อง
นะฮะแถมที่ดินในบ้านตามน้ำไปอีก
ด้วยมันต้องมามองว่าในประเด็นอย่างที่คุณชายพูดเนี่ยอย่างนี้จริงดินที่อยู่ใกล้บ่อคุณสร้างบ้านใกล้ๆแหล่งน้ำดีกว่านะ
ครับ ครับ
คุณต้องลงเข็มลึกพอสมควรสร้างเข็ม
ถูกต้องนะ
ต้องดีพอ
ส่วนมากตัวบ้านไม่ค่อยมีปัญหา
ทีนี้ส่วนใช้เข็มอัดใช้เข็มอัด
อ่า
เข็ม6 เมตรนะแต่ไม่ได้เทคานทำอย่างดีเลย
ครับ
เพราะฉะนั้นตรงนี้เวลาสังเกตเราจะเห็นว่าทุกหมู่บ้านเนี่ยที่อยู่ตามชนบทเนี่ย
อาจารย์ดูดิตอนนี้ภาพหน้าจอ
นะฮะ
ทรุดเกือบ2 ฟุต คนอยู่อาศัยจะอยู่ได้ยังไง
ก็เนี่ยฮะแล้วผมถามว่าอย่างนี้จะแก้ไง
อ่าฮะ
ก็ไม่ง่ายทีเดียวต้องลงเข็มหมดนะ
อันนี้ยังดีนะฮะอาจารย์คือตัวบ้านเราดูว่าตัวบ้านยังไม่ทรุดแต่มันทรุดข้างนอก
ครับผม ตัวบ้านคือยกลอยอะยกลอยเพราะยกลอยยกคานลอย
ครับ นี่ดูภาพนี้นะฮะ
เนี่ยเห็นเลยใช่
ภาพนี้คือจะต้องเป็นหมู่บ้านจัดสรรที่อยู่กับแหล่งน้ำใช่ไหมฮะพื้นที่ด้านนอกแน่นอนอันนี้
ถูกต้อง ดินใหม่พูดง่ายๆที่ดินใหม่
เป็นที่ดินใหม่
ครับผม
อาจจะเป็นที่นาหรือเป็นท้องนาก็ได้นะฮะพอถึงเวลามันทรุดเนี่ยมันจะดึงรั้วไปด้วย
ใช่ นี่แหละคือปัญหาที่ว่าที่เกิดขึ้นจากหลายๆภาพที่เราให้ท่านผู้ชมทางบ้านได้ชมเนี่ยมันเป็นเรื่องที่สะท้อนเห็นว่า หนึ่ง การซื้อบ้านเนี่ยมันเห็นเลยว่าเราซื้อบ้านเราไม่สามารถเข้าชมโครงการได้เต็มที่
ครับ ใครซื้อบ้านก็อยากได้บ้าน
ถูกต้อง
อาจารย์ดูรูปนี้ นะฮะรูปนี้เนี่ยคือในบ้านทรุดอันนี้ผมบอกได้เลยเกิดจากอะไรรู้ไหมฮะเกิดจากการต่อเติมบ้านด้านหลังที่ทำเป็นห้องครัว
จากเดิมที่ไม่มี
จากเดิมไม่มีฮะ
ถูกต้อง
แล้วพอเวลาไปต่อขยายข้างหลังทำเป็นครัวส่วนมากจะเป็นครัวไทยนะฮะ
ปูนใหม่กับปูนเก่าไม่ผสมกัน
ปูนใหม่ปูนเก่าอันนั้นเป็นสาเหตุหนึ่งอาจารย์แต่สาเหตุที่สองเนี่ย
ใช่
คือเจ้าของบ้านบางทีไม่มีความรู้
เนี่ย
ไม่ได้ไปตอกเสาเข็มด้านหลัง
ถูกต้อง
เห็นไหมฮะมันก็เลยดึงรั้วไปทั้งหมดเลย
เพราะว่าคุณไปผูกเหล็กร่วมกับตัวบ้านเดิมอ่ะ
ใช่ฮะ
ทีนี้มันปัญหาอย่างอันนี้ประสบการณ์ที่ผมทำเลยนะ
อ่าฮะ
อย่างที่บ้านผมต่อเติมเนี่ยนะครับบางอย่างหรือบางที่ดีกว่านะฮะบางที่เนี่ยเขาต่อเติมเขาลงเข็มลึกเข็มเจาะเลยนะแต่ปัจจุบันเนี่ยเขาใช้เข็มส่วนใหญ่ชาวบ้าน
ครับ อ่าฮะ ครับใช่ฮะ ทุกวันนี้เขาเรียก I-beam ฮะ I-beam เขาเรียกเข็มตัว
ใช้
I
เข็มตัวไอแค่6 เมตรอ่ะเท่านั้นเองซึ่งมันไม่อยู่
ครับ ครับ ถ้าเข็ม6เมตรส่วนมากจะเป็นเข็มเลข8เขาเรียกแปดเหลี่ยม
แต่เหลี่ยมใช้กดเอาอ่ะใช้กดเอาแต่ว่ามันจะเป็นปัญหาตามมาอย่างนี้
มันถูกไงฮะใช่ใช่ ครับ ปัญหาในบ้านนะครับในรูปนี้เข้ามาที่ในบ้านแล้วนะครับอันนี้คือระยะที่2ในการก่อสร้างบ้านนะครับช่วงแรกเราพูดถึงถมที่และอะไรทำให้บ้านมีปัญหา พอช่วงที่2นี่คือในตัวบ้านในการก่อสร้างสมัยก่อนเนี่ยเราก่อสร้างบ้านหลังหนึ่งต้องมีระยะเวลาประมาณ1ปีเศษถึง2ปีแต่ปัจจุบันเนี่ยนะฮะอาจารย์การเทปูนคานอาจารย์รู้ไหมฮะว่า6ชั่วโมงถึง8ชั่วโมงเขาแกะแบบแล้ว
มันต้องอยู่ที่ตัวปูนสเตนมันได้ป่ะความแข็งแรง
อันนี้แหละปัญหานะครับอย่างเงี้ยบางทีปูนสเต็งไม่ได้คุณภาพปูนไม่ได้ใช่ป่ะฮะหรือบางทีการเทโครงสร้างทิ้งไว้นานแล้วค่อยมาต่อเติมทีหลังหรือมาก่อสร้างต่อที่หลังเนี่ยปูนมันไม่ต่อกัน
ครับผม แต่ปูน PTI ของเราได้
มีคุณภาพฮะ
สเตนมีคุณภาพนะอันนี้ขอโฆษณาเลยนะ
ครับ ฮะอันนี้นะฮะดูนะครับว่าบ้านเนี่ยมันทรุดเนี่ยเกิดจากโครงสร้างบ้านไม่ดี
ครับผม ถูกต้อง
อาจจะเกิดจากตั้งแต่ฐานแผ่ข้างล่างปัจจุบันเนี่ยจะเป็นฐานลอยเขาเรียกฐานแผ่
จากภาพเนี่ยคุณชัยรันผมขายบ้านทิ้งแล้วครับผมก็ไม่อยู่
ครับ อาจารย์ใครจะกล้าอยู่ฮะ
<laughs>
เป็นผมอยู่ผมก็ไม่รู้ว่าสวัสดิภาพผมจะมีคุณภาพดีมากน้อยขนาดไหน
เพ ราะอย่างเงี้ยวิศวะมาก็บอก คือบางอย่างเนี่ยมันไปแก้ไม่ได้เพราะระบบนี้เห็นเนี่ยคือไปที่คานละ
หรือ ถ้าเกิด
งานโครงสร้าง
ใครซื้อบ้านจัดสรร ปี2 ปีแล้วเจอบ้านแบบนี้ถ้าเป็นอาจารย์โรจน์จะแนะนำ ผู้ร้องเรียนยังไงฮะ
ในประเด็นอย่างเงี้ยยังไงมันก็ต้องฟ้องแล้วมันไม่ต้องถึง2 ปีแค่มันเกิดอะไรปุ๊บเราก็ต้องร้องเรียนโครงการทีนี้มันปัญหาอยู่ที่ว่าพรบหมู่บ้านไอ้ตรงเนี้ยที่มีอยู่เนี่ยมันต้องมามองว่าคุ้มครองบางอย่างเนี่ยบ้านก็ทำสัญญากันกี่ปีรับประกันกี่ปีแค่ปีเดียว
อ่าฮะ ส่วนมาก1 ปี
ถูกไหมฮะ
ครับ
1 ปีและ1 ปีเนี่ย บางอย่างมันยังไม่ค่อยเกิดผล ถูกไหมฮะ
จะไปเกิดตอน1 ปี 1 เดือน
ใช่ทีนี้มันอยู่ที่ว่าหนึ่งเราก็ต้องมองว่าผู้ซื้อเองเนี่ยต้องมามองว่าไอ้โครงการที่เราซื้ออยู่เนี่ยถ้าคุณอยู่ถ้าสมมุติว่ามันเป็นที่ดินใหม่และติดถนนใหญ่เนี่ยโอกาสที่จะปัญหาเนี่ยเยอะมากว่าเนื่องจากอะไรทุกวันเนี่ยรถบรรทุกหนัก
ครับ
แล้วมัน ส่งผลกับบ้านอยู่อาศัยโดยเฉพาะโซนใหม่ๆก็จะมีปัญหาเรื่องนี้แล้วแก้ลำบาก
ครับ แต่อีกอันหนึ่งที่ผมเจอนะจะลดน้ำหนักไหนๆเราพูดแล้วเรา
ครับผม ครับ
ตรงนี้นิดนึง ผมเจอเรื่องร้องเรียนอีกอันหนึ่งคือดันไปซื้อบ้านในเขตพื้นที่เขียวลาย
พื้นที่เขียวลายคือพื้นที่
อันเนี้ย พื้นที่เขียวลายคือพื้นที่อนุรักษ์เพื่อการเกษตรหรือกักเก็บน้ำนะฮะแต่มีหลายโครงการหมู่บ้านจำได้ไหมตอนนั้นที่เราเคยนำเสนอเรื่องนี้ไปคือเส้นสุวินทวงศ์
ครับผม เราเคยพูดทางโซน สุวินทวงศ์ถูกต้อง
นะฮะ ตรงนี้แหละถามว่าพอถึงเวลากรรมที่ได้รับใครฮะได้รับกรรมผู้ซื้อ
ถูกต้อง
ผู้รับเหมาไปแล้ว
จริงๆแล้วมันเป็นทางน้ำ
เพราะฉะนั้นคนที่จะซื้อบ้าน จะต้องตรวจสอบและมีความรู้นะครับเดี๋ยววันนี้เรามาคุยกันเรื่องความรู้เดี๋ยวในช่วงที่2เนี่ยพอดีเรามีแขกรับเชิญครับเป็นดร.สมัย
ต้องตรวจสอบ ครับ
เหมมั่นนะครับท่านเป็นประธานศูนย์รับร้องเรียนนะครับบ้านทรุดแล้วก็แตกร้าว
ครับ ครับ
นะครับเดี๋ยวท่านจะมาพูดคุยกับเราในรายการนะครับ
ให้ข้อแนะนำด้วย
ให้เป็นข้อแนะนำด้วยเพราะว่าผมดูจากการที่คุยกันประสานงานกันนะฮะ
ใช่ ครับผม
ท่านบอกว่าเปิดไม่นานเองแต่เรื่องร้องเรียนบ้านทรุดแตกร้าวเนี่ยเข้ามาเยอะ
ก็
แต่ถึงเวลาผู้ซื้อไม่รู้จะทำอย่างไร
มันพูดยาก
สิ่งที่สำคัญที่สุดอาจารย์
คุณชัยรัน
คนเราเนี่ยต้องจะซื้อบ้านจะต้องมีความรู้แม้กระทั่งพรบจัดสรรเมื่อฉบับปี 2543 นี่คือฉบับล่าสุด
อืม
คนต้องรู้นะแต่เนื่องจากคนไม่รู้ไงฮะพอไม่รู้หรือไม่มีความรู้แล้วไปซื้อบ้านแล้วโดนหลอกขึ้นมา
ก็อย่างง่ายๆเดี๋ยว
ครับ
ทุกคนทราบดีมีข่าวอยู่ถูกไหมฮะที่หมู่บ้านโครงการหนึ่งอยู่
ฮะ หมู่บ้านจัดสรรแห่งหนึ่ง ใหญ่มาก
เข้ามหาชนได้ซ้ำไป
มหาชน ครับ
นะครับแต่เขาก็บอกแล้วก็ให้ข่าวว่าเขาจะยอมรับผิดชอบก็คือ ลูกค้าเนี่ยซื้อบ้านมา2 ปีแต่ยังไม่ได้ก่อสร้างอะไรทั้งสิ้นแต่ในมุมมองผมก็ไม่รู้
เดี๋ยวซื้อมา2 ปีก่อสร้างแล้วไม่ใช่เหรอ
ยังไม่ได้ก่อสร้างแต่ผ่อนไปเรียบร้อยแล้วมั้ง
อ๋อผ่อนไปเรียบร้อยแล้วเหรออ๋อนี่แปลว่าอีกโครงการหนึ่งกับที่ผมมีความรู้
รู้สึกเท่าที่ผ่อนไปเรียบร้อยแล้วแต่ก็ยังไม่ได้ขึ้นโครงการ
อ๋อยังไม่ได้ขึ้นใช่ไหมฮะ
ยังไม่ได้ขึ้นโครงการคือบางอย่างเนี่ยก็อาจจะเข้าใจว่าบางโครงการเนี่ยไม่สามารถขึ้นได้อาจจะว่าทำนองว่าจองยอดจองไม่ถึง หรือเปล่า
อาจจะเกิดอยู่2อย่างหนึ่งยอดจองอาจจะถึงแต่ยังไม่ได้ผ่าน
ครับผม
EIA ก็ได้อาจจะเป็นหมู่บ้านจัดสรรใหญ่อาจารย์
อ๋อ อันนี้ก็เป็นประเด็นหนึ่งนะที่คุณชัยนันท์พูดเนี่ยเรื่องนี้
นะฮะพอหมู่บ้านใหญ่ๆปุ๊บที่มีจำนวนประชากรสูงจำนวนหลังสูงเนี่ยจะต้องผ่านระบบ
มองข้ามไม่ได้ทีเดียว ครับผม
EA นะฮะหรืออีกอันหนึ่ง
ซึ่งก็ไม่ง่ายทีเดียว
มันก็ไม่ง่ายฮะมันก็เลยทำให้โครงการไม่สามารถที่จะเดินได้แต่ถ้าไปซื้อกับบริษัทเล็กๆ
ครับผม
คุณก็อาจจะเจอบริษัทที่ไม่มีศักยภาพในการเขาเรียกอะไรนะ
ศักยภาพในการก่อสร้างสำเร็จพูดง่ายๆโครงการปิดยากอะนะ
ก่อสร้าง ใช่ นะฮะตรงนั้นก็จะเจอปัญหาอีก
แล้วก็สิ่งที่ตามมาเนี่ยอย่างบ้านจัดสรรก็จริงเราก็อย่ามองข้ามคอนโด
ครับ
คอนโดมิเนียมทุกวันนี้ก็มีหลายที่เหมือนกัน
ครับ
นะครับก็มีปัญหาเหมือนกันนะครับ
ที่มีปัญหา อาจารย์ผมขอกลับมาเรื่องระยะที่ 3 ระยะ1เรื่องการถมที่เราให้ความรู้ท่านผู้ชมไปแล้ว
เชิญครับ อ่า
อันที่2เรื่องการก่อสร้างเราให้ไปแล้ว
ครับผม
ต่อไปคือระยะที่3คือระยะตกแต่ง ระยะตกแต่งที่เราจะต้องดูในเอกสารหรือใบเสนอราคาของโครงการที่ผู้จัดสรรนำมาให้เราชมในตอนที่เราซื้อโครงการพอซื้อเสร็จต้องทำไงรู้ไหมอาจารย์ผมแนะนำ อาจารย์จะต้องเอาเอกสารนี้เก็บไว้ดีๆ
คือพูดง่ายดูต้องไปดูที่สัญญาที่คุณเซ็นกันไม่ใช่ไปดูใบโบรชัวร์เพราะใบโบรชัวร์แค่
ถูกต้องนะ บทชวนนี้สำคัญอาจารย์
เขาบอกใบโบรชัวร์บอกเป็นภาพโฆษณาเฉยๆ
อาจารย์รู้ไหมว่ามันมีเรื่องร้องเรียนเข้ามานะครับตอนนั้นน่ะที่เราประสานไป
ครับผม
มีบางโครงการบอกว่าจะมีคลับเฮาส์
อืม
มีสระว่ายน้ำผ่านมาจนโครงการปิดเสร็จไปหมดทั้งโครงการและคลับเฮาส์ก็ยังไม่เกิดหมู่บ้าน
อืม เอาที่ที่ว่าจะทำกับเขาเอามาขายต่อ
ฟิตเนสก็ยังไม่เกิด เอามาขายต่อ แล้วก็มีบางโครงการนะฮะ
<laughs> เชิญ
ทำคลับเฮาส์ไว้หน้าบ้าน
อ่า
หน้าโครงการเลยนะมีสระว่ายน้ำและสามารถคนนอกเข้ามาใช้ฟิตเนสได้สระว่ายน้ำได้เป็นรายวันรายเดือน
ครับผม ครับผม ครับ
พอโครงการปิดยอดปิดโครงการปุ๊บ
อืม
บอกเลยว่าคุณจะต้องถ้าจะใช้สวัสดิการในเรื่องของสระว่ายน้ำหรือว่าคลับเฮาส์จะต้องไปสมัครเปล่า
โครงการยึด
กลายว่าเป็นคนละเจ้าของกับโครงการ
อืม
นะฮะโครงการนี้มีอยู่รอบกรุงเทพหลายโครงการนะครับ
ครับ
เดี๋ยวอย่างนี้ฮะเดี๋ยวผมขออนุญาตพักเบรกก่อนนะฮะอาจารย์โรจน์และเดี๋ยวช่วงหน้าเนี่ยนะฮะเรามาคุยกับดร.สมัยเหมมั่นกันครับว่าเรื่องร้องเรียนต่างๆเนี่ยนะฮะจากประสบการณ์ที่ดร.สมัยเปิดศูนย์ร้องทุกข์ร้องเรียนเนี่ยบ้านทรุดแตกร้าว
อ่า เนี่ย ที่เข้ามา ใช่ ใช่
เป็นอย่างไรบ้างและเราควรจะมีนโยบายหรือมาตรการอย่างไรที่เราจะต้องมาช่วยกันปรึกษาหารือ
ช่วยเหลือผู้ซื้อด้วย
นะครับ ช่วยเหลือผู้ซื้อและอย่างหนึ่งเนี่ยผมอยากจะเสนอถึงรัฐบาลในการแก้พรบฉบับที่
นะครับ
2543 ซึ่งมีข้อบางข้อ ต้องบอกได้เลยว่า
ไม่ผ่าน
มันควรจะปรับปรุงได้แล้วเช่นอะไรรู้ไหมอย่างที่อาจารย์พูดถึงคอนโดปัจจุบันเนี่ยกฎหมายบอกเลยว่าจะต้องมีลานจอดรถเนี่ยพื้นที่ส่วนกลาง
ไม่ผ่าน เชิญ
30% กว่าเปอร์เซ็นต์
ยาก
เขาทำ 30 กว่าเปอร์เซ็นต์จริงอาจารย์ทำเกินแต่ผมถามว่าชีวิตทุกคนทุกวันนี้อยู่คอนโดทุกคนมีรถทั้งนั้นน่ะ
คนหนึ่งมีสองสำคัญ
เขาให้ห้องละคันเอาแค่ห้องละคันสมมุติทำ400ยูนิตแต่ที่จอดรถมีแค่ 30 ฮะ
คุณชัยรันครับ คุณชัยรันเขาเซ้งนะฮะ ที่จะลดเสียตังค์นะครับ
เป็นบางที่
บางที่เขาขายเลยนะฮะ
ต้องซื้อ
ซื้อนะฮะไม่ใช่ฟรีนะครับผมถึงบอกยาก
ถ้าซื้อนั่นคือยอมไง ถ้าคนซื้อยอมอาจารย์
ครับผม
แต่ถามว่าถ้าเราเอาถึงยุคปัจจุบันจริงๆ
ถูกกฎหมายเอามาจับ
คนเราทุกคนมีบ้าน
ถูกต้อง
มีคอนโดก็อยากมีที่จอดรถเพราะฉะนั้นกฎหมายควรจะปรับจาก
ครับ ครับ
30 กว่าเปอร์เซ็นต์ขึ้นไปสัก 70% ได้ไหมโครงการต้องยอมสร้างอาคารจอดรถแล้วคิดตังค์เพิ่มตัดปัญหาไปแต่ต้นดีกว่าอยู่ไปแล้วเจอปัญหาพักเบรกก่อนครับแล้วเดี๋ยวช่วงหน้าเรามาคุยกับท่านดร.สมัย
ครับผม
เหมมั่นกันครับ